เด้อ โอ้ หลังผู้นาพุทธีหลวงพ่อเด้อ ผู้ใดหิวน้ำไปหยิบเอา ผู้ใดเด้อ สำหรับด้านทิศใต้นะครับ บนปราสาทสามฤดูวันนี้งดให้ขึ้นนะครับ ให้ไปทิศใต้นะ ไปชมได้นะลูก ไปชมได้ แต่งดขึ้นด้านบน เพราะว่าวันพรุ่งนี้ 200 ล้านบาท ให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินนะลูก มั่งมีสีสุขรวยเงินรวยดินฝากเอาไว้ในพุทธศาสนาที่วัดป่าวังน้ำเย็น 100 บาท 100 ตารางวา มีสุขสำราญ มีที่บ้านติดถนนใหญ่ มีที่ไร่ติดลำห้วย ขึ้นด้านบนได้นะครับ ถ้าขึ้น 200 ล้านบาท 200 ตารางวา ขอเฒ่าแก่ใหญ่ใจดีบุญหลายลาหง นายต่อศักดิ์ เฒ่าแก่ใหญ่ใจดี คหบดีผู้ใจบุญ เศรษฐีนาหว่านให้เขาทำ นาดำให้เขาเช่า เศรษฐีคหบดี ท่านอยากจะได้ที่ดินถวายไว้วัดอีกเนาะ ก็เลยนำมา ลาหง และนายวิกรม สยางกูล ณ อยุธยา ทองทองไหลหา ทำมาค้าขายกิจการใดก็ให้รุ่งโรจน์ เทพเจ้าช่วยโปรดปราณี ให้อยู่ดีมีสุขสำราญ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ผมลูก เจ็ดจันทะเนาะ 100 บาท 100 ตารางวา ขอความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลหา นะสาลีตินะมั่ง มีเศรษฐีผู้ใจบุญ ถ้าขึ้นไปบนแล้วให้ไปเอาฝ้ายผูกแขนใต้กุฏินะครับเนี่ย เอาพาลูกไปขอพรชั้นบน เจดีย์ศรีมหาสารคามองค์ใหญ่นะครับ ท่านอยากจะไปขอพรจุดนั้นก็ได้ ขอคุณโยซี่เนาะ สาธุ ให้มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนลูกกับหลานเนี่ยเด้อ บาดนี้มาหาคุณแม่เศรษฐีใหญ่ใจดี สาธุให้คุณตาแวว แววตาถึงมงคลครอบครัว บุญยังเป็นสื่อนำทางสัมมา